ยายลี่ก็เบิดเสียบไว้คือกันแหละเสียบแต่หึงแล้วตั้งแต่แม่จันพุ่น ปลายฟ้าสวัสดีพี่ ขอบคุณค่ะ เฮาก็บ่มีอันอิหยังดีๆมาเว้าสู่หมู่ฟังมาฟังเอาเฮาก็ได้ นี่ยายลี่ก็มาขอกำลังใจจากเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายให้กำลัง ก็เลยมานั่งอยู่หม่องเนี่ย หม่องนั่งอยู่หม่องเก่าก็หม่องสาดบ่มี มื้อนี้ก็มานั่งอยู่ทางนอกแต่ว่าก็ยังร้อนอยู่ บ่ <laughs> ร้อนแห้งจ้ะ ร้อนแห้งแห้งมานั่งใหม่ๆนี่ร้อนคักยังว่า แล้วแม่กุหลาบก็ได้ไปงมปลาหนองใดแล้วจังสิมาเก็บสาดว่าซั่น แม่กุหลาบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่งนี่ก็มีแนวมากัดให้เก่าเนาะ แห้งจะอยู่ข้างนอกก็ร้อนอยู่ มันบ่คืออยู่ทงจ้ะ ขอบคุณนะคะ ยายลี่บ่มีหม่องนั่งก็มานั่งอยู่นำหมู่นี่ล่ะยายลี่ก็ได้ มือก็ได้ แต่ละมือก็ได้ ทักทายคุณบ่แม่นจินตนา เวลาจักมื้อจ้ะ บ่ทันเวลาจักมื้อ บ่ทันเวลาแนวใดพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกจ้ะเพื่อนๆ พิมพ์ก็บ่ แอดเบิร์ดจ้าขอบคุณนะคะแม่กุหลาบของยายลี่ก็เสียบเอาได้นี่ยายลี่มาเสียบได้นี่จังว่าเดี๋ยวมานั่งอยู่หม่องนี่มาเสียบแบตไว้จ้า นี่จ้าสวัสดีค่ะปลายฟ้าสวัสดีค่ะแม่น้องทีมาแล้วจ้าคุณยายบัวลีสวัสดีทักทายจ้า อยากย่างไป ไปทงกับหอบสาดไปนั่ง หอบสาดไปนั่ง <laughs> หอบสาดนั่งจ้ะ ขอบคุณนะคะ แม่คำผินตอบกับแม่กับพ่อสุจิต จ้า สวัสดีจ้าคนสวยพระสัน <laughs> ผู้ใดสวยไม่น้องไปฟ้า <laughs> ไปฟ้าตอบกับพ่อบรรจบ นี่จ้าสวัสดีค่ะไปฟ้าสวัสดีค่ะแม่น้องทีมาแล้วจ้าคุณยายบัวลีสวัสดีทักทายจ้า ครับคุณจันจิลาจ้าพ่อบรรจบจ้า ขอบคุณค่ะยินดีกระท้ายสายทิกคือกันจ้า คำแม่คำผินตอบกับไอดินจ้าสวัสดีทุกท่านจ้า แม่คำผินสวัสดี จ้าแม่คำผินจ้า แม่คำผินเพิ่นก็สร้างรายได้คู่มือได้คู่มือสร้างรายได้ <laughs> การเชื่อมต่อ แม่จันจิลาสวัสดีจ้าพ่อบรรจบจ้าแม่จัน กำลังรับชมจ้า ขอบคุณนะคะ แม่น้องปลายฟ้ากำลังรับชมจ้าคือมาพร้อมกันสาม ขอบคุณค่ะพ่อบรรจบรัตนมูล จะห่อนแห้ง ไปนั่งอยู่ทงกับบ่อยากไป บ่อยากไปบ่อยากออกทงจ้ะ AI มากับเพื่อนๆจ้ะ มาขอกำลังใจจากเพื่อนๆจ้ะ คือกัน มืออื่นลังเทือเบิดแต่เสาเห็นเถียวก้อนนี่เบิดตอนแม่น้องขึ้นแม่น้องไปฟ้าขึ้น คุณสุวรรณีตอบกับ โทรศัพท์หยังคือมามักห่อน ปลาแน่มาลาบปลาอีกแล้วลาบปลาค่ะว่าสันแม่น้องทีกำลังรับชมจ้ากำลังสิหา รีบไปยรีบเดี๋ยวเอาล่มไปนั่มันบ่เห็นหุงแม่กุหลาบ คุณบัวศรี เกษมชาติ ชมจ้าเมื่อบ่มื้อเช้านี่ก็เห็นจ้า <laughs> ขอบคุณนะคะยังบ่ทันได้ฮอดบ้านอยู่จ้า คุณบัวศรีสวัสดีครับ ไฟฟ้าจ้า แม่กุหลาบทักทายจ้าน้องปลายฟ้าจ้า คำผินสวัสดีจ้าคุณคำวิไลตอบกับคุณบัวศรีจ้าจากโขงเจียมครับ คุณคำวิไลสวัสดีค่ะ น้องดอกคูณจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีสุภุสุคนจ้าขอบคุณทุกท่านจ้า ที่จ้า เมื่อวานนี่ตกสองเทื่อจ้า อันแบตนี่จักสิหอดตก ธรรมชาติดีจ้า น้องดอกคูณตอบกับแม่จันจิลาจ้า น้องดอกคูณสวัสดีจ้านะจันสาย คุณออนอนงใจสุขบ่เข้าบ้านบ่ คุณรัตนาจันทิมารัตนาจันทิมา ไปที่ ขออย่าให้มันตกอีกจ้า บ่อยากตกหลายเถื่อขอให้จบผ่าน ไปฟ้าตอบกับแม่จ้า ไปฟ้าสวัสดีจ้าแม่น้องทีแม่น้องทีสวัสดีรอบห้องจ้า พิมพ์ผิดพิมพ์ถือพิมพ์หัวคอกะเที่ยวลบเที่ยวอันนั้นผิดอยู่หันแหล้ว คือกันกับอันเฮาคอมเมนต์ คือกัน มืออื่นลังเทือเบิดแต่เสาเห็นเถียวก้อนนี่เบิดตอนแม่น้องขึ้นแม่น้องไปฟ้าขึ้น คุณสุวรรณีตอบกับ ลองเบิ่งมันห่อนหลาย มันบ่เย็น ที่จ้ะ เมื่อวานนี่ตกสองเทื่อจ้ะ อันแบตนี่จักสิหอดตก พ่อบรรจบมาอีกแล้วเด้อแม่บุรีจ้ามาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้า ขอบคุณนะคะฮ้อนฮ้อนจ้ะฮ้อน นี่ก็มีแต่พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดเที่ยวลบเที่ยวลบอยู่ คำผินสวัสดีจ้าคุณคำวิไลตอบกับคุณบัวศรีจ้าจากโขงเจียมครับ คุณคำวิไลสวัสดีค่ะ สายหยังล่ะ <laughs> สายทิก <laughs> ยายลี่กับทิกคือกันจ้าพ่อบรรจบรัตนาโม กัดให้เก่าอยู่ ขอบคุณนะคะทุกท่านจ้า แม่จันจิลาสวัสดีน้องปลายฟ้าจ้า AI มากับเพื่อนๆจ้า มาขอกำลังใจจากเพื่อนๆจ้า ไกลกันเนาะ คุณคำวิไลตอบกับพ่อบรรจบจ้า คุณคำวิไลสวัสดียังตัวยัง จุกกลางทงกลางหน้าจะดีก็ได้ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆท่านมาอยู่ไก่ปากไฟจะเสียบน้ำ ขอบคุณนะคะแม่กุหลาบจ้า คุณสุจิตแม่กุหลาบกำลังตอบ ไฟฟ้าจ้า แม่กุหลาบทักทายจ้าน้องปลายฟ้าจ้า แน่แหละจ้า แม่กุหลาบก็ แบดเบิดเตี๋ย เป็นหลอดทางใดเนาะแบดเบิดเนาะแม่กุหลาบเนาะ ปลายฟ้าตอบกับไอดินสวัสดีทุกท่านจ้าปลายฟ้าสวัสดีจ้า อันมาอยู่ไก่ปากไฟจะเสียบน้ำ ขอบคุณนะคะแม่กุหลาบจ้า คุณสุจิตแม่กุหลาบกำลังตอบ สวัสดีค่ะแม่บัวลี ธรรมชาติดีจ้า น้องดอกคูณตอบกับแม่จันจิลาจ้า น้องดอกคูณสวัสดีจ้านะจันสาย บ้านอยู่ไกลบ่จักเนาะ นี่ก็มีแต่รถเก๋งอันสูบลม <laughs> ไปหอดบ่ไป แม่คำผินจ้า แม่คำผินเพิ่นก็สร้างรายได้คู่มือได้คู่มือสร้างรายได้ <laughs> คุณค่ะ นั่งนี่ก็มีแนวมากัดให้เก่าเนาะ จ้า สวัสดีครับแม่น้องที คุณสุวรรณีสวัสดีค่ะคุณบรรจบจ้า ห่อนแท้ ห่อนหลายจะห่อนห่อน คำมา การเชื่อมต่อ แม่จันจิลาสวัสดีจ้าพ่อบรรจบจ้าแม่จัน คือเก่าจ้ะ นี่แต่หมองหอนๆบ้านยายลี่กะโอ้ย <laughs> บ่สบาย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ่คือไปนั่งอยู่กลางทงจะพอบรรจบไปนั่งอยู่กลางทงนี่เพิ่นก็สิเย็นอยู่ แต่มานั่งอยู่ทางนอก ขอบคุณนะคะ แม่คำผินตอบกับแม่กับพ่อสุจิต ดีจ้าไอดีนกลับมาแล้วเหรอไปเที่ยว เขาเพชรกูฏ